สวัสดีครับ GM Artto นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะแต่วันนี้บรรยากาศอาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะเพราะว่าไม่ได้นั่งอยู่หน้าจอคอมนะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแกะกล่องของใหม่ล่าสุดนะเป็นหูฟังที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้เองนะในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับเป็นหูฟัง high-end เลยนะครับจากแบรนด์ EPOS SENNHEISER นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่เล่นหูฟังหรือว่าอะไรอุปกรณ์เกี่ยวกับเสียงนะน่าจะรู้จักแบรนด์นี้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เขาผลิตหูฟังที่เป็น Gaming Series ระดับ high-end เคยออกมาแล้วหลายตัวด้วยนะครับซึ่งตัว จี เอส พี หกศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็เป็นตัวล่าสุดเลยทีเดียวนะเดี๋ยววันนี้พี่จะมาแกะกล่องให้ดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างความเจ๋งของมันคืออะไรนะครับ นี่ให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะของ จี เอส พี หกศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวจะ insert ภาพชัดๆให้ดูอีกทีนึงนะครับต้องบอกว่า จี เอส พี หกศูนย์หนึ่ง เนี่ยเป็นตัวที่ยังคงคอนเซปต์ความหรูหรา high-end ได้อย่างดีนะครับแล้วก็ยังเก็บทุกรายละเอียดจากตัว จี เอส พี หกร้อย นะครับซึ่งเป็นตัวรุ่นก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัวสีนะครับที่เราออกรุ่นใหม่มาสองสีนะครับของเก่านี้จะเป็นสีดำแดงนะครับส่วนรุ่นใหม่เนี่ยจะมี จี เอส พี หกศูนย์หนึ่ง แล้วก็ จี เอส พี หกศูนย์สอง นะครับแต่ว่าของพี่เนี่ยเลือกใช้ตัว หกศูนย์หนึ่ง เพราะว่าสีมันจะ ไม่ฉูดฉาดเหมือนตัว หกศูนย์สอง นะตัว หกศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะเน้นสีดำสีขาวแล้วก็สีทองนะจะเห็นเลยว่ามันดูหรูหราไฮโซมากๆเห็นไหมนะครับส่วนฟังก์ชันต่างๆนะครับก็ยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับหูฟังด้านบนนะครับที่สามารถทำให้เราเนี่ยกระชับหูฟังได้นะให้เหมาะกับตัวเรานะครับนี่นะครับการใส่เข้าไปมันก็สามารถปรับให้กระชับได้นะครับ รวมไปถึงนะครับการออกแบบหูฟังตามแบบ ergonomic นะครับทำให้เวลาที่เราใส่หูฟังตัวนี้เป็นนานๆเนี่ยเราจะไม่เมื่อยนะครับแล้วก็สามารถถอดเปลี่ยนตัวฟองน้ำของหูฟังได้ด้วยนะถ้าเกิดมันมีปัญหาแบบใช้ไปนานๆแล้วมันขาดมันยุ่ยอะไรก็ตามนะครับซึ่งฟองน้ำแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อกำจัดเสียงรบกวนรอบข้างด้วยนะครับเรียกได้ว่าใส่หูฟังตัวนี้เข้าไปเนี่ยจะตัดเสียงรอบข้างได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เด็ดเหมือนเดิมเลยก็คือตัวไมโครโฟนนั่นเองนะครับไมโครโฟนของเขาเนี่ยมีตัว noise cancelling นะครับหรือว่าการตัดเสียงรบกวนเวลาที่เราพูดด้วยนะครับทำให้เพื่อนๆเราเนี่ยสามารถได้ยินเสียงเราได้อย่างชัดเจนนะครับนอกจากนี้นะครับไอตัวไมโครโฟนเนี่ยมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือปกติเราจะเอามาใช้อย่างนี้ถูกไหมแต่เมื่อไรก็ตามนะที่เราเอาขึ้นไปเนี่ยตัวไมค์เนี่ยมันจะ auto mute นะครับหรือว่าจะ disable ตัวไมค์ไปทันทีทำให้เวลาที่เราอยากจะปิดเสียงหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยสามารถทำได้ง่ายมากๆเพียงเพียงแค่เอาไมค์ขึ้นไปชึบนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็นของเด็ดของตัวนี้เหมือนกันนะครับคือเราสามารถปรับเสียงได้นะครับจากการหมุนนะครับการหมุนข้างๆนี่นะไม่ต้องไปกดเปลี่ยนในเกมหรืออะไรก็ตามไม่ต้องกดสับจอมานะครับเพียงแค่หมุนเนี่ยเสียงก็จะเพิ่มแล้วก็ลดได้ตามใจเราเลยนะครับอืม ของอื่นๆที่อยู่ในกล่องนะครับแน่นอนว่าก็ต้องมีสายนะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าสายที่ใช้เนี่ยเป็นสายแบบไหนนะครับ สายที่เราใช้เนี่ยก็มีได้สองแบบนะครับก็คือเป็นสายนี้นะครับซึ่งสามารถต่อแยกระหว่างหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนได้นะครับแล้วก็อีกสายหนึ่งคือเป็นสายที่ต่อกับขั้ว สามจุดห้า ปกติได้นะครับอันนี้แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับแล้วจากนั้นก็จะมีพวกคู่มือคู่มือนะครับมีอะไรต่างๆให้ครบนะรวมไปถึงนี่ถ้าเกิดใครที่บอกว่าไม่ชอบสีทองนะกลัวสีมันชับไปเขามีตัวด้านข้างหูฟังนะให้เปลี่ยนเป็นสีขาวด้วยนะแล้วแต่ความชอบนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูประสิทธิภาพของหูฟังนี้นะว่าเล่นเกมแล้วมันจะดีขนาดไหนนะเขาบอกว่าเป็นหูฟังที่เรียกได้ว่าสามารถทำให้เราแยกเสียงได้ไม่ว่าจะเป็นใกล้เป็นไกลนะครับรวมไปถึงเสียงชั้นบนชั้นล่างนะครับรอบทิศทางเลยทีเดียวนะต้องไปดูว่าพี่ใส่เล่น Free Fire จะเก่งขึ้นไหมหรือว่าจะกากเหมือนเดิมนะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดใครที่อยากได้ ตัวหูฟังตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะที่บริษัทซินเน็กประเทศไทยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายเจ้าเดียวของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าราคาจะแพงนะเนื่องจากว่าเป็นราคาที่ขายทั้งโลกนะแถมยังได้ ประกันสองปีอีกด้วยนะครับ แต่แต่แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับการที่เรามีหูฟังดีๆแล้วเนี่ยเราควรจะมีอย่างอื่นดีๆด้วยนะครับพี่ก็จัดนี่มาอีกตัวนึงนะเรียกว่า GSX หนึ่งพันสองร้อย Pro นะ Gaming Series นะเป็น Audio Amplifier หรือว่าบางคนเรียกว่า Sound Card ก็ได้นะครับตัวนี้นะหน้าที่ของตัวนี้คืออะไรนะครับก็คือการสังเคราะห์แล้วก็ขยายเสียงนะให้เสียงเนี้ยมีคุณภาพแล้วก็ดังยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวรุ่นท็อปนะของตัว Sound Card เลยนะครับเดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยครับก็มาจากแบรนด์ EPOS Sennheiser เหมือนกันนะเรียกได้ว่า Sound Card ตัวนี้เนี่ยขนาดพอดีมือนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูที่ด้านนอกของเขาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีช่องอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะ insert ภาพให้ดูนะครับข้อดีของตัวนี้คืออะไรนะครับข้อดีของตัวนี้เนี่ยคือการที่เราสามารถนะครับปรับแต่งเสียงนะให้เหมาะกับสิ่งที่เราใช้อยู่ได้นะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมแบบ เอฟ พี เอส หรือว่า Free Fire อะไรอย่างนี้นะครับการเล่นเกมแบบ Open World นะเป็นเกมที่แบบมี map ใหญ่ๆนะครับการดูหนังการฟังเพลงเนี่ยสามารถปรับได้ที่ตัวนี้หมดเลยนะนอกจากนี้เขายังมีการปรับอะไรได้อีกหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นการปรับมารูปแบบเสียงเป็นแบบ สองจุดศูนย์ หรือว่าจะเป็นแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับการดึงเสียงรอบข้างนะที่จะให้มากขนาดไหนก็ได้นะครับแต่สิ่งที่พี่ชอบมากๆในตัวนี้เลยก็คือเขามีพอร์ตนะให้เราสามารถต่อหูฟังแล้วก็ลำโพงแยกกันได้นะเวลาที่เราอยากใช้หูฟังหรือว่าลำโพงเนี่ยเราสามารถกดปุ่มเดียวเพื่อสลับได้เลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้การปรับเสียงนะจะเห็นได้ว่ามันเป็นแบบระบบกึ่งสัมผัสอะนะเนี่ยมันหมุนได้นะครับใช้ในการปรับเสียงนะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์เวลาที่เราเอามือเข้าไปเนี่ยแสงมันจะขึ้นมานะบอกว่าเสียงอยู่ระดับไหนแล้วก็ใช้โปรไฟล์อันไหนอยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดมากในตัว sound card ตัวนี้เลยก็คือเราสามารถเซฟโปรไฟล์ได้สี่อันนะแล้วก็สามารถเลือกกดได้เลยทันทีเช่นเวลาที่เราเล่นเกม Free Fire อยู่กดโปรไฟล์หนึ่งนะเราสับไปดูหนังกดโปรไฟล์สอง เล่นเกมพวก เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Open World กดโปรไฟล์สาม ฟังเพลงกดโปรไฟล์สี่เป็นต้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมันจะเด็ดขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ จัดให้ดู เอาไปลองเล่นให้ดูนะครับ ถ้าใครนะครับอยากเป็นเจ้าของตัว sound card ตัวท็อปรุ่นนี้นี่ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่บริษัทซินเน็กประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เอาไปแข่งขัน e-sport นะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปลิงก์ต่อกับเพื่อนนะ ก็สามารถใช้ตัวรองท็อปได้นะ ชื่อว่า GSX หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้มันจะต่างกับตัว หนึ่งพัน ตรงที่ว่ามันจะมีพอร์ตที่ทำให้เราสามารถต่อคุยกันโดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมนะ เป็นการคุยกันผ่านฮาร์ดแวร์เวลาที่เอาไปแข่งขัน e-sport ระดับแบบใหญ่ๆนะครับ ส่วนสองตัวนี้นะครับมันจะช่วยให้พี่เล่น Free Fire เก่งขึ้นขนาดไหนว่ามันจะไม่ช่วยให้พี่เล่นเก่งขึ้นเพราะพี่กากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยดีกว่านะครับไป นี่ครับหลังจากต่อแล้วก็จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกโปรไฟล์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกึ่งสัมผัสนะครับ แล้วก็ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะ หมุนวงนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ เห็นปุ่มสี่ปุ่มด้านข้างไหมครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่เราสามารถเลือกสลับโปรไฟล์ไปใช้โปรไฟล์ที่เราอยากใช้ได้นะ เราสามารถเซฟไว้ได้ถึงสี่โปรไฟล์เลยนะครับ อย่างตอนนี้พี่ใช้ตัวลำโพงอยู่นะ ก็เพียงแค่กดกดปุ่มเดียวนะ ก็จะสับไปที่ โปรไฟล์ที่เซตไว้นะครับ ซึ่งนี่ถ้าเกิดเรามาดูนะครับ ต้องบอกเลยว่ามีอะไรให้เล่นหลายอย่างมากนะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มแรกนะ ปุ่มแรกนี่คือการสลับระหว่างหูฟังกับลำโพงนะครับ อันที่สองนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นเกมที่เป็นระบบแบบ เอฟ พี เอส นะครับ การฟังเพลง การดูหนัง หรือว่าการใช้แบบทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเล่น Free Fire นะ เอฟ พี เอส ไปนะครับ อันนี้เป็นการเลือกรับเสียงนะ ว่าจะเอาเน้นที่ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง หรือว่า แบบรวมๆนะครับ การปรับรูปแบบของการ surround นะ ว่าจะเป็นแบบ สองจุดศูนย์ หรือว่าเป็นแบบ Dolby เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการเหมือนกับว่าทำให้เสียงเราสะท้อนเข้าไปที่หูเราเยอะขนาดไหน ตัวนี้คือปิดไว้นะครับ แล้วก็มีเพิ่มแบบหนึ่งขั้น แล้วก็แบบสองขั้นนะครับ ตัวนี้นะเป็นการเรียกได้ว่าเหมือนกับ ดึงเสียงจากสภาพแวดล้อมเข้ามาเยอะขนาดไหนนะครับ แบบนี้ก็คือแบบน้อยที่สุดนะครับ อันนี้คือดึงเพิ่มเข้ามาแล้วก็อันนี้คือเยอะที่สุดนะครับ การที่เราดึงเสียงจากสภาพแวดล้อมเข้ามาเยอะๆเนี่ยจะทำให้เราได้ยินเสียงที่ไกลขึ้น แล้วก็มีความลึกมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เรามาสรุปข้อดีข้อเสียของเจ้าสองตัวนี้กันดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าเป็นทั้ง sound card แล้วก็หูฟังที่พี่ชื่นชอบมากๆเลยทีเดียวนะครับ การใช้งาน combo กันระหว่างสองอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันสร้างความแตกต่างนะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสิ่งที่พี่ชอบมากๆของ combo คู่นี้เลยก็คือตัว sound card เนี่ยเราสามารถกดปุ่มเดียวนะครับ เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนโปรไฟล์ของเราเป็นตัวที่เราเซฟไว้ได้นะ ซึ่งสามารถเซฟได้ถึงสี่โปรไฟล์เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นนะมีช่องเสียบทั้งตัวหูฟังแล้วก็ตัวลำโพงได้ที่ sound card ตัวเดียวนะทำให้เราสามารถกดเพียงแค่ปุ่มเดียวเนี่ยก็สามารถสลับระหว่างหูฟังกับลำโพงได้ นอกจากนี้เนี่ยยังมีตัวระบบที่สามารถดึงเสียง รอบข้างเข้ามาให้ได้มากยิ่งขึ้นนะทำให้เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยเราสามารถได้ยินเสียงฝีเท้าหรือว่าเสียงยิงปืนของศัตรูที่อยู่ไกลๆได้มากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีฟังก์ชันเพิ่มเติมในการที่เน้นเสียงจากด้านหน้าด้านหลังหรือว่าเน้นเสียงจากทุกด้านเท่ากันนะครับก็จะช่วยเสริมสมรรถภาพในการเล่นเกมของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าครบเครื่องขนาดนี้นะครองใจพี่ไปเลยเต็มๆนะสำหรับหูฟังตัว จี เอส พี หกศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็ Sound Card นะครับ จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ Pro นั่นเองนะครับ ถ้าให้บอกตรงๆเลยนะครับก็คือการที่มีสองสิ่งนี้นี่จะช่วยให้การเล่นเกมของพี่เนี่ยง่ายขึ้นและก็เก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับรอดูฝีมือกันได้เลยนะส่วนถ้าเกิดใครมีอะไรอยากให้รีวิวนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวพี่จะไปหามารีวิวให้ฟังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมติดตามทาง Facebook YouTube นะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย